สวยเหมือนเดิม
รอ เห็นไหมเธอไรอันเขารักฉัน <laughs> ยินดีที่ได้พบกันอีกนะคะ
ยินดีครับผม
มาลัยยังเยอะเหมือนเดิม
ขอบคุณมากครับ
ไม่เคยมีแผ่วนะคะถืออะไรอยู่ในมือลูก
เขาบอกให้แจกปฏิทินให้หมดนี่เหลืออันหนึ่งอันสุดท้ายครับ
เขาบอกให้แจกเนี่ยรู้ไหมทุกคนน่ะไม่ยอมรับจากพี่เลย เขารอน้องแจกอย่างเดียวเลยไรอันแจกอย่างเดียวมีอีกไหม
อันนี้หมดแล้วใช่ไหมครับ
หมดแล้วเหรอ
อันสุดท้ายใช่ไหม
เขาแจกไปตั้งแต่เมื่อไหร่ <laughs> อ่ะใครอยากได้ ผมอยากได้หลายคนเลยอ่ะ
โอ้โห รบกวนเอาไปคนละแผ่นได้ไหมครับ
แล้วข้างหน้านี่ยังไงต้องส่งสายตาหวานคือยังไง ได้แล้ว
ขอ นี่ก็ขอ ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว แม่หมอขอ โอ้โหเดี๋ยวถ้าได้ใครได้ไปแล้วก็มาฉีกแบ่งกันหน่อยนะครับนะ
อ่ะ แจกเสร็จแล้ว
ใครจะเอาเดือนมกรา แบ่งเดือนกันเลยไหมครับ
นี่คือลำบากใจใช่ไหม มันเหลืออันเดียวอ่ะ ไรอันเขาเป็นคนดีไงอุ๊ย
แม่ให้อันหนึ่ง
อ่ะ
แม่ได้สองอันแล้วอ๋อนี่ไง นี่โลภ
นี่เอาจริงนะไม่ใช่ใจดีหรอกเพิ่มพลังให้น้อง <laughs> อ่ะใครอยากได้ยกมือไปหนึ่งค่ะ
ให้มาหน่อย มาจ๋า
ให้มาหน่อยให้
มากระโดด
มากระโดดรับ
แม่ขออันนึง อ่ะให้ป้ามาพูดวันเกิดก้าวผม
โอเค
อ่ะ
เป็นหลานที่น่ารัก นี่วันนี้ไรอันวันนี้เขามาหลายบ้านไหมคะ
หลายบ้านครับ
โอ้เขามีแฟนคลับมาจากหลายบ้านใช่ไหมจากที่ไหนบ้างอ่ะ
หลายที่เลยครับ